ฟังธรรมะมันไม่มีอะไร ยุ่งยากเลยนะ ฟังกันแบบไม่เอาอะไร เปิดกว้างว่างล้างไป ที่ความทุกข์มันมีกันในโลกในสังคมเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการ นะ ใช้จิต กับสรรพสิ่งใช้การดูการรู้การเห็นได้ยินได้ฟังอารมณ์ความรู้สึกนึกคิด แบบมันเอาใส่ตัว เพราะสิ่งที่เอาใส่เข้ามามันเป็นทุกข์ทั้งหมด และตัวเอาเนี่ยคือตัณหา ฟังสัจธรรมคือสิ่งที่ไปปลดล็อกให้ ไปสลายตัณหาให้ไปสลายตัวเอาให้ ดังนั้นการฟังสัจธรรมเนี่ยมันไม่ได้เอาความเข้าใจอะไร ฟังแล้วก็จบตามที่ฟัง ฟังธรรมเนี่ย ก็ฟังแล้วก็จบตามที่ฟังนั่นแหละ อย่าเอาสิ่งที่ฟังไปคิดต่ออย่าเอาสิ่งที่ฟังไปพิจารณาหาเหตุหาผลต่อ อย่าเอาสิ่งที่ฟังไปทำความเข้าใจต่อ แบบนี้แบบนั้นต่อ เพราะมันจะกลายเป็นตัวเอาซ้อนธรรม ตัวเอาซ้อนการฟัง สมัยพุทธกาลเนี่ยฟังสัจธรรมก็จบตามบรรลุตามกันเฉพาะหน้า ก็มาจากการฟังที่ไม่เอาฟังฟังล้างตัวฟัง คือไม่ได้ใช้ทิฏฐิกับการฟัง ฟังแล้วคลายตามฟังแล้วว่างตามฟังแล้วจบตาม นี่แหละเขาเรียกว่าบรรลุเพราะการฟัง แต่ที่ฟังแล้วมันไม่บรรลุอ่ะ เขามัวแต่ไปใช้ความคิดความเห็นจากสิ่งที่ฟัง ฟังแล้วไปตีความ ต่อจากสิ่งที่ฟังฟังแล้วไปมโนแบบนี้แบบนั้นต่อจากสิ่งที่ฟัง ฟังสัจธรรมก็เลยไม่จบ มันกลายเป็นสังสารวัฏ ปรุงแต่ง ไปข้างหน้าต่อไป ดังนั้นก็ต้องทุกอย่างก็ต้องย้อนกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ฟังล้างตัวผู้ฟังเองทุกอย่างล้างตัวล้างเอง อย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง ตามนั้นเลย ตื่นไม่เอาตื่นโพล่งไม่เอาโพล่งก็ตามนั้นความตื่นความโพล่งก็เจิดจ้าสังสารวัฏนั่นแหละ เขาเรียกว่าแบบให้ ไม่ใช่แบบเอาแต่สังสารวัฏเนี่ยติดตัวเอา รู้เอารู้เห็นเอาเห็นฟังเอาฟัง แล้วเรียกมันติดตัวเอา ฟังแล้วจะเอาไปปฏิบัติยังไง ฟังแล้วจะเอาไป นะใส่ตัวเองแบบไหนอย่างไรอย่างเงี้ยมันก็ กลายเป็นทุกข์ในสิ่งที่รับรู้นั่นแหละรับฟังหรือเห็น หรือสิ่งที่รู้ทั้งหลาย ดังนั้นก็ต้องใช้นุสติเตือน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเห็นไม่เห็น สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ได้ไปล้างตัวเอา สิ่งที่พูดเนี่ยเป็นเนื้อหานิโรธสรุปนิพพานสรุปให้ตรงๆนะ ไม่ได้สอนให้ใครไปเป็นอะไร ไม่ได้สอนให้ใครไปเอาอะไร เพราะถ้ามันไปเป็นอะไรไปเอาอะไรได้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดเลย ดังนั้นสิ่งที่มอบให้เนี่ยมันไม่ใช่อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างล้างตัวล้างเองเนี่ยเป็นเนื้อหานิโรธสรุปนิพพานสรุปให้ตรงๆ มันไม่ได้พูดตามค่านิยมของสังคม แบบเอากันแบบนี้เอากันแบบนั้นเหตุผลกันแบบนี้แบบนั้น มันไม่ได้พูด ให้ใครเข้าใจไม่เข้าใจอะไรนะ แต่ล้างตัวล้างเองกันไปตลอด มันเป็นนะ การฟังธรรมที่มันจบกันในตัวมันเองเป็นบทสรุปกันในทุกๆประโยคที่พูด มันไม่ใช่ฟังให้เอาไปต่อไปเป็นสังสารวัฏ แต่มันจบความเป็นสังสารวัฏเฉพาะหน้า ไม่ใช่ฟังแล้วต้องเอาไปปฏิบัติจิตปฏิบัติกายกันแบบไหนอย่างไรนะ เพราะตัวปฏิบัติเนี่ย มันกลายเป็นตัวทุกข์ซะเองถ้ามันมัวแต่อยู่กับการปฏิบัติ ทุกอย่างไม่ตัวไม่เองทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเอง มันเป็นบทสรุปนะนิโรธสรุปนิพพานสรุป สิ่งที่เหลือมันเป็นสิ่งอุปโลกนะสมมุติขึ้นมา กายจิตอุปโลก ก็อุปโลกได้แบบไม่เอา ไม่เอาตัวไม่เอาเอง มันไม่ต้องไปทำจิตให้บริสุทธิ์กันแบบไหนอย่างไรนะ ถ้าจากไม่เอาตัวไม่เอาเองเป็นเนื้อหาที่สรุปแล้วมันนอกเหนือความเป็นจิตไปแล้ว จึงไม่ต้องไปคอยทำจิตให้มันบริสุทธิ์กันแบบไหนอย่างไรอีกมันเป็นภาระ จิตอนิจจัง จิตทุกขังจิตอนัตตามันมัวคอยทำจิตมันก็คอยอยู่แต่อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่นั่น มันใช้ความหวังกับนิพพานไม่ได้นะมันใช้ตัวเอากับนิพพานก็ไม่ได้ มันใช้ตัวปฏิบัติกับนิพพานก็ไม่ได้ จะเอาความวนเวียนในการปฏิบัติไปเป็นนิพพานก็ไม่ได้นะ สิ่งที่มันไม่ได้มีความหมายในความเป็นอะไรก็แค่สะท้อนให้ฟังตรงๆมันไปใช้ตัวปฏิบัติด้วยไม่ได้ มันไปคอยใช้กายใช้จิตกับนิพพานเนี่ยไม่ได้เลย ไหม้กันอย่างเดียวอ่ะทุกอย่างไหม้ตัวไหม้เอง ทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเอง ทำได้อย่างเดียวคือตามเนื้อหานิโรธสรุปนิพพานสรุปนั่นแหละตรงๆ เรื่องมันนะจบตัวปฏิบัติ จบตัวผู้ปฏิบัตินั่นแหละ มัวแต่ว่าทำกันแบบนี้ทำกันแบบนั้น ทำเอาทำก็เมาเขาเรียกเมาเมาทำ มันจะต้องแบบนี้แบบนั้นกับสิ่งที่มันไม่ใช่แบบได้ยังไงฮะ จะต้องใช้ความเห็นความหมายกันแบบนี้แบบนั้นกับสิ่งที่มันไม่ใช่ความเห็นความหมาย มันขัดแย้งกันเอง นั้นยุคนี้ก็คือเป็นยุคที่นะสะท้อนเนื้อหา นิโรธสรุปนิพพานสรุปกันตรงๆมันไม่ต้องไป วนเวียนอยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตากันอีกเพราะมันวนเวียนกันอยู่แล้วอ่ะสรรพสัตว์เนี่ย มันคอยจะวนเวียนกับสิ่งที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เรื่อยไป ดังนั้นจึงไม่ต้องเอาอุปโลกธรรมที่ไหนให้สรรพสัตว์เอามาวนเวียนกันอีก ให้ในสิ่งที่จบ ตรงๆ ตรงต่อเนื้อหานิโรธสรุปนิพพานสรุปกันตรงๆนี่แหละ อย่าเอาสังสารวัฏมาวนเวียนอย่าเอาสมมุติมาวนเวียนอย่าเอาธรรม หรือโลกมาวนเวียน เพราะตัวมันเองไม่ว่าโลกหรือธรรมมันก็ไม่ได้มีความหมายในความเป็นมันเองอยู่แล้วจะว่าโลกหรือธรรม ทุกอย่างจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง แม้แต่ความไม่ยึดติดเนี่ยก็ไม่ต้องมีผู้ไปคอยไม่ยึดกับมันอีกนะเพราะมันไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเอง ไม่ต้องคอยอุปโลกธรรมเพื่อเอาธรรมมาวนเวียน อนุโลมได้นะ ใช้นุสติขึ้นมาเตือนตัดแล้วแล้วไป ทุกอย่างเนี่ยล้างตัวล้างเองพร้อมกันไป